ตรงที่ตามก็คือเห็นเกิดดับ ตรงที่ไม่ตามก็คือ ไม่ต้องไปปล่อยมัน ไม่ต้องไปละมัน ถามว่าผลเสียคืออะไร เราต้องมาดูผลเสียและผลดี นะ การที่เราปล่อยมันไป ขณะที่เรารู้อารมณ์เนี่ยคือวิญญาณังปฏิทิตังในอารมณ์นั้น ที่ตั้งวิญญาณมีสี่ วิญญาณตั้งในรูปเวทนาสัญญาสังขารใช่ไหม ขณะที่โยมอยู่กับลมแล้วโยมหลุดไปคิด สัญญาหรือสังขาร แล้วโยมบอกว่าปล่อยมันไป อย่าเพิ่งไปดับมัน รอเห็นเกิดดับ ก็ได้เหมือนกัน แต่ขณะที่ปล่อยมันนั้นคืออะไร คือขณะนั้นกำลังมีสัญโยคะ คือการผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจแห่งธรรมราคะธรรมนันทิ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร ถ้าอารมณ์นั้นเป็นอกุศล อนุสัยย่อมเกิดขึ้น คือนิสัยฝั่งเลว นิสัยฝั่งไม่ดีนิสัยฝั่งอกุศล เพราะโยมจะเสพคบมันนาน อยู่กับอารมณ์นั้นนาน การอยู่กับมันนาน หมายถึงชาติ การอยู่กับมันนานเนี่ยหมายถึงชาติ ชาติคือความเจริญงอกงามไพบูลย์ นิสัยเกิด ตัวนี้เป็นสังโยชน์ที่พระองค์เรียกว่าอุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ เป็นสังโยชน์เบื้องสูง นะ และการได้มาซึ่งอารมณ์นั้นเนี่ย ก็เป็นสังโยชน์ เรียกภวะปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ ภพที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูก ถ้าอุปติก็คือการเกิดที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูก สังโยชน์เบื้องสูงจะถูกเลี้ยงไว้ ไม่ได้ถูกทำลาย นะ เพราะตัวสังโยชน์เบื้องสูงเนี่ย จะไปสนใจที่ตัวจิต แต่เรากำลังสนใจการเกิดดับของอะไร ถ้าสนใจการเกิดดับของรูปเวทนาสัญญาสังขาร ก็เป็นส่วนของผืนนาเป็นสังโยชน์เบื้องต่ำ ถ้าสนใจการเกิดดับของจิต แต่ปล่อยให้จิตผูกติดกับอารมณ์ เพราะอำนาจของความเพลิน ก็เป็นธรรมราคะธรรมนันทิ ธรรมราคะธรรมนันทิยังไม่ถูกทำลาย จะถูกทำลายด้วยการละการทิ้ง เมื่อไม่ละปล่อยให้ผูกไปเรื่อยๆ นะก็เกิดนิสัย การผูกเนี่ยไม่ใช่ผูกอกุศลอย่างเดียวผูกกุศลด้วย ถ้าเราปล่อยให้ผูกกับกุศลนานๆก็เกิดอุปนิสัย กุศลที่พระเจ้าให้ผูกก็คือ สติปัฏฐานสี่ หรืออานาปานสติ เพราะผูกแล้วจะทำให้นิสัยฝั่งกุศลหมดไป หมดไปหมดไป ถูกกุศลเนี่ยนิสัยฝั่งกุศลเนี่ยเข้ามาแทนที่ ดังนั้นถ้าทำอย่างนั้น ก็ สังโยชน์เบื้องสูงเนี่ยยังอยู่ครบ นะ เพราะไม่เห็นสังโยชน์เบื้องสูง ก็เลยไม่คิดที่จะละจะทิ้ง การผูกจิตติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลิน ดังนั้นพระผู้มีพระภาคก็เลยให้รีบละรีบทิ้ง นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเป็นอกุศล เราจะมาคอยมองให้มันดับไปเอง สมมุติโยมมองให้มันดับไปเองในอกุศลนะ อกุศลเวลาเกิดขึ้นพระผู้มีพระภาคเปรียบเหมือนอะไร เปรียบเหมือนบุรุษกำลังมีไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าหรือไฟไหม้ผมบนศีรษะ บุรุษนั้น ต้องทำยังไง เวลาไฟไหม้เสื้อผ้าโยมโยมนั่งฟังอาตมาเฉยๆไหมไหนใครเอาไฟแช็กไปจ่อหน่อยสิ ดูซิว่าจะ อยู่เฉยๆไหม พระองค์บอกว่า บุรุษนั้นจะต้องรีบดับไฟนั้นเสียโดยด่วนใช่ไหม เธอต้องใช้ฉันทะความพอใจ วายามะคือความเพียร อุสาหะคือความพยายาม นะอุโสลหีความเพียรอย่างแรงกล้า อัปปติวานีความเพียรอย่างไม่ถอยกลับ สติสัมปชัญญะ เพื่อจะดับไฟนั้นเสียโดยด่วน นะ ก็เหมือนกัน ก็จะต้องดับอกุศลนั้นเสียโดยด่วน ความเพียรตรงนี้เป็นสัมมาวายามะ นะ ในสัมมาวายามะเนี่ยพระผู้มีพระภาค บอกว่าให้เราใช้ความเพียรเพื่อจะละอกุศล อกุศลที่ยังไม่เกิดอย่าให้เกิดอกุศลที่เกิดแล้วให้รีบละ กุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น กุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้รักษาไว้ต้องใช้ความเพียรรักษาอย่างนี้ ถ้าจะรักษาให้รักษาอานาปานสติรักษาสติปัฏฐานสี่เอาไว้ ไม่ใช่รักษาอารมณ์อะไรก็ได้ นะ ถ้ารักษาอารมณ์อะไรก็ได้ รักษาอกุศลไหมล่ะ ไฟก็เท่ากับไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าเราอยู่ตลอดถูกต้องไหม ใช่ไหม ถ้าโยมปล่อยอกุศลยาวนานไฟลุกนานไหม ไฟลุกโพลงนานไหม
นานค่ะ
แล้วโยมอยากให้ไฟลุกโพลงนานไหมล่ะ
ไม่อยาก
ไม่อยากจริงไหมบุรุษคนไหนก็ไม่อยากให้ไฟลุกโพลงตัวเองนาน ยิ่งไฟไหม้ผมบนศีรษะเนี่ยโอ้โห ต้องรีบดับเลย หลักการเนี้ยโยมว่าสอดรับหรือขัดแย้งกับสิ่งที่โยมพูดมาเมื่อกี้
สอดรับค่ะ
สอดรับยังไง สิ่งที่โยมพูดมาเมื่อกี้เขาบอกว่า ให้ดูไปเรื่อยๆแล้วดับเอง แต่อันนี้พระผู้มีพระภาคบอกว่า เธอต้องใช้ความเพียรพยายามทุกวิถีทางเพื่อจะดับอกุศลนั้นเสียโดยด่วนโยมว่าคำนี้กับคำที่โยมพูด ที่พระเจ้าตรัสสอดรับหรือไม่สอดรับ
อ๋อที่หนูพูดตอนแรกก็ไม่สอดรับแต่ว่าที่พระอาจารย์พูดมาสอดรับ
อ่าฮะ สอดรับกับอะไร
ก็คือเวลาที่มีอกุศลเกิดขึ้นเราก็ต้องรีบดับเหมือนกับ อกุศลก็เหมือนกับไฟที่ลุกไหม้เสื้อผ้าหรือว่าลุกไหม้บนศีรษะเราก็ต้องรีบดับ
อ่าฮะ ไม่กับคำที่โยมพูดครั้งก่อนที่โยมยกขึ้นมาเพื่อตั้งคำถามเนี่ยมันสอดรับกับคำพระศาสดาไหมล่ะ
ไม่สอดรับตรงที่ว่า
อืม
ไม่ต้องไปละ
อืม
ค่ะ
ใช่ ใช่ไหม
ค่ะแต่หนูไม่เข้าใจว่าสมมุติว่าตอนที่สมมติเราโกรธขึ้นมาเงี้ยค่ะพระอาจารย์แล้วสมมติหนูรู้ว่าหนูโกรธในตอนที่หนูรู้อย่างเงี้ย
อืม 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 อืม
ความโกรธมันหายไป อันนั้นคือการที่เราละหรือเปล่าคะหรือว่าไม่เหมือนกัน
ถ้าเรารู้แล้วโกรธหายไปแล้วรู้นั้นรู้อยู่ตรงไหนเพราะวิญญาณมีที่ตั้งสี่ที่ โยมจะบอกว่าวิญญาณรู้ลอยๆไม่ใช่ฐานะที่เป็นไปได้ จัตตโสวิญญาณทิติโยที่ตั้งวิญญาณสี่ ถ้าโยมไปรู้โกรธโยมมารู้เวทนาตั้งในเวทนา แล้วโยมบอกว่าโยมรู้ว่าโยมรู้โกรธแล้วมันหายไป วิญญาณต้องมีที่ตั้งในอีกสามที่ที่เหลือแล้ววิญญาณโยมตั้งตรงไหน ใช่ไหม ถ้ามันไม่กลับมาตั้งในสติปัฏฐานสี่หรืออานาปานสติ วิญญาณจะไปตั้งตรงไหนตอบไม่ได้ ไม่มีที่ตอบดังนั้นมันไม่มีหรอก ถ้ามันจะดับมันก็ต้องไปตั้งที่อื่น ที่ใดที่หนึ่ง อันเป็นที่ตั้งของวิญญาณ ใช่ไหม นั่นคือพระผู้มีพระภาคก็ให้เอาวิญญาณนั้นมาปฏิทิตัง มาตั้งอยู่ในกาย หรือลมหายใจหรือสติปัฏฐานสี่เพื่อดับอกุศลนั้นเสีย ใช่ไหม ดังนั้นถ้าอะไรจะดับ วิญญาณต้องมีที่ตั้งอีกที่หนึ่งชดเชยอยู่แล้ว
อ๋อก็คือการที่เรารู้ขึ้นมาว่าเราโกรธก็เราก็ยังอ
ยังอยู่ตรงนั้นน่ะ
ยู่ตรงที่เวทนานั้น
ยังอยู่กับโกรธน่ะ
ก็คือเราก็ไม่ได้ละมันจริงๆ
ไม่ได้ละ
โอเคค่ะ
ถ้าละมันต้องมีอารมณ์มาชดเชย เพราะวิญญาณยังปฏิทิตังที่นั่น ใช่ไหม ถ้าวิญญาณไม่ปฏิทิตังที่นั่นตรงนั้นต้องไม่มี โยมต้องรู้อย่างอื่นแทนเช่นโยมกำลังคิดอยู่ แล้วถ้าความคิดจะดับโยมต้องกลับมารู้ลม หรือไปรู้อารมณ์อื่นซึ่งทำให้สิ่งนั้นดับไป เพราะวิญญาณตั้งได้ทีละขันธ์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 อย่างนี้
เข้าใจแล้วแต่ว่ายังอยากถามเพิ่มอีก
เห็นนะ
<chuckles> ขออีกนิดนึง เออ
ถูกต้องนะเมื่อกี้นะดังนั้น
ค่ะ
ปล่อยให้ไหลไปกับอารมณ์สมควรไหม
ไม่สมควรค่ะ
ไม่สมควรด้วยเหตุผลอย่างนี้ไง
ค่ะ
เพราะไม่งั้นสังโยชน์เบื้องสูงก็อยู่ตลอด คือสังโยชน์ที่สร้างการเกิดและสร้างภพ นะได้การเกิดมา ก็ไม่ละ ได้ภพมาก็ไม่ละ ดังนั้นต้องเข้าใจคำว่าภพกับคำว่าชาติ ถ้าเข้าใจคำว่าภพกับชาติแล้วรู้ว่านี้คือสังโยชน์ ก็จะไม่มีใครอยากจะ ผูกจิตติดกับอารมณ์ไว้ และการรีบละได้เร็ว พระผู้มีพระภาคบอกนั่นคืออินทรีย์ภาวนาที่แก่กล้าขึ้น ถ้าเร็วดุจกระพริบตาเป็นอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ ใช่ไหม ดังนั้นถ้าเลี้ยงไว้นี่กระพริบตายัง
ยังค่ะ
ก็แสดงว่ายังไม่ได้อินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศจริงไหม ดังนั้นอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศต้องทิ้งได้เร็วดุจกระพริบตา หรือหยดน้ำที่หยดลงในกระทะร้อนๆ พอโดนกระทะปุ๊บฟับต้องหายไปเลย นี่ เห็นนะ สอดรับไหมล่ะใช่ไหม
ค่ะ
เพราะนั้นเรามีหน้าที่รีบละรีบทิ้ง ขณะละขณะทิ้งเราจะเห็นดับเห็นเกิดเห็นดับเห็นเกิด นั้นการเกิดดับ ไม่จำเป็นจะต้องรอให้มันดับเอง รอให้มันดับเองคือโยมไม่มีกำลัง โยมไม่มีกำลังรอได้เพราะไม่มีกำลัง ก็ต้องปล่อยให้มันดับเองแต่ถ้าโยมมีกำลัง แล้วยังปล่อยให้มันไหลไปกับอารมณ์ นั่นคืออนุสัย ย่อมนอนตาม มันก็แช่อยู่กับอารมณ์นั้นนานขึ้น นะนิสัยก็ เกิดนานขึ้นเพราะขณะที่แช่กับอารมณ์คืออะไร พระองค์บอกนั่นคือฉันทะราคะนันทิตัณหาเกิดขึ้นแล้วขณะนั้น เวลาเราต้องการดับเย็นเราต้องการดับเย็นซึ่งฉันทะราคะนันทิตัณหา ในอารมณ์คือละการผูกติดกับอารมณ์เพื่อไม่ให้วิญญาณมีที่ตั้ง วิญญาณไม่มีที่ตั้งเมื่อใดหลุดพ้นเมื่อนั้น แต่ถ้ายังมีที่ตั้งไม่หลุดพ้น
แล้ว
ต่อ
point ของการที่เรา ละ เวทนาสมมุติเป็นเวทนาวิญญาณไปตั้งที่เวทนาแล้ว
อืม
point ของการที่เราละแล้วเราก็กลับมารู้ที่ลมหายใจมาตั้งตรงนี้แทน
อ่า อ่า อืม
point ของมันคืออันนี้หนูไม่รู้หนูเข้าใจถูกไหมอะค่ะแต่ point ของมันคือใช่การที่เราเห็นว่ามันมีการเกิดดับเกิดดับแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นของเราทำให้เราปล่อยวางได้อย่างนี้หรือเปล่าคะคือไม่
ถูกระดับหนึ่งถูก อีกอย่างหนึ่งคือ เวทนามีสาม สุขเวทนาทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนา การละสุขเวทนาได้ชื่อว่าเป็นการละ ราคานุสัยได้ อนุสัยคือราคะ การละทุกขเวทนาได้ชื่อว่าละปฏิฆานุสัย อนุสัยคือปฏิฆะ การละอทุกขมสุขได้ชื่อว่าเป็นการละอวิชชานุสัย หลุดพ้นเลย เราต้องอยู่กับอุเบกขาหรืออทุกขมสุข แต่ขณะเดียวกันเนี่ยพระผู้มีพระภาคบอกว่า อุเบกขานั้น ก็มีความเสื่อมไปสิ้นไป เป็นธรรมดา มีความเสื่อมความจางคลายความดับไปเป็นธรรมดา เราอยู่กับมันที่สุดก็ต้องเห็นความดับ รสอร่อยของอุเบกขาคือการไม่เบียดเบียนกันเป็นอย่างยิ่ง ดีให้เป็นเครื่องอยู่เพื่อละสุขและทุกข์ ราคานุสัยปฏิฆานุสัย นิสัย คือการติดสุขนิสัยคือการติดทุกข์ นะสังโยชน์สองตัวนี้จะถูกละ ก็เหลือ อวิชชาอย่างเดียว ถ้าเห็น พออยู่อุเบกขาได้เป็นปกติก็มาคอยเห็นการเกิดดับของอุเบกขาก็จะ สิ้นอาสวะ ตัวเห็นเกิดดับของสุขทุกข์ ก็ถูก นะ เราเห็นเกิดดับ แต่อย่าไปแช่อยู่กับมัน สุขที่แช่ได้ คือสุขอันเกิดจากสมาธิ พระองค์จะแยกสุข ที่ควรกลัวกับไม่ควรกลัว สุขที่เกิดจากอามิสเนี่ยเป็นสุขที่ควรกลัว สุขใดสุขสมนัตใดเนี่ย อันเกิดจากตาเห็นรูปหูกระทบเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นลิ้มรสสัมผัสทางกาย อันเนี้ยเป็นสุขที่ควรกลัว แต่สุขที่ไม่ควรกลัวคือ สุขอันเกิดจากปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน เสพมากเจริญมากได้ ไม่ควรกลัว แต่ต้องเห็นเกิดดับ ถึงจะปล่อยวางไม่ยึดติด ถ้าไม่เห็นเกิดดับก็จะยึดติด เป็นอย่างนี้ นะ
อ๋อก็คือหลักๆให้เราเห็นเกิดดับ
ถูกต้อง
แล้วก็ ให้เราพยายามกลับมาอยู่กับลมหายใจหรือว่าอยู่กับอุเบกขาหรือว่าสมาธิสามอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ ใช่ ใช่
นี่ถือว่าจับประเด็นถูกไหมคะ
ถูกต้อง ใช่เป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่ ก่อนที่เราจะสิ้นอาสวะเนี่ยขณะที่เราเดินมรรคเนี่ยเราต้องอยู่ในอารมณ์ที่โยมบอกเมื่อกี้ เป็นวิหารธรรมเป็นธรรมเครื่องอยู่ เพราะธรรมเครื่องอยู่นี้จะทำให้อกุศลละไป เพราะขณะที่อยู่ตรงนี้ชื่อว่าอยู่ในกุศลาสี กองกุศลที่แท้จริง
แล้วพอเราเห็นเกิดดับบ่อยๆแล้วเราละได้ก็คือ เห็นเห็นยังไงถึงจะเป็นถึงจะไปนิพพานได้อะค่ะ
เห็นเกิดดับบ่อยๆ <coughs> เราจะละได้เพราะเราจะ เบื่อหน่าย คลายความพอใจ การที่โยมอยู่ในสมาธิขั้นใดก็ตาม การปรุงแต่งก็ยังมีขึ้น นะ ดังนั้นการเห็นการเกิดดับจะทำให้การปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ยมันลดลงไป จิตก็จะไม่สร้างอารมณ์ไง ที่พงบอกบุคคลไม่คิดถึงสิ่งใดไม่ดำริถึงสิ่งใดนั่น อยู่ในสมาธิก็คิด คิดนิดนึงคิดหน่อยนึงนะ แต่ถ้าเราไม่คิดถึงสิ่งใดได้ไม่ดำริถึงสิ่งใดได้เนี่ยภพใหม่ไม่มี นะภพใหม่มีเพราะบุคคลกำลังคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ ปุณพวาพินิพติละภพใหม่อันเป็นภัยที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว เพราะมีภพจึงมีชาติชรามรณะย่อมมีแก่สัตว์ผู้เกิดแล้ว นะ